หวัดดีครับผมบ่าวน้อยหวัดดีครับ
สวัสดีครับ
จังไรล่าสุดนี่มีคนลาวมาคอมเมนต์บ่หนุ่มลาวมาคอมเมนต์ว่าจังได
อ๋อหนุ่มลาวเฮ็ดงานอยู่ไทย
โอ
เห็น้บ่าวน้อยรีวิวถังดับเพลิงเนาะตามท้องถนนตามสถานี
ครับผม
BTS
โอ
เพิ่นก็เลย้มาคอมเมนต์ว่าบ่มีดอกเพิ่นว่า
จังไดครับ บ่มีดอก
หม่องข้อยเฮ็ดงานบ่เห็นมีเพิ่นว่า
ห่วยเราเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะบ่าวน้อย
บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่ไทย
โอ
แต่บ่เห็นถังดับเพลิงนี่บ่าวน้อยก็บ่รีวิวให้ตามปกตินี่แหละเนาะ
้ ครับผม นี่แหละครับผมพี่น้อง
ทั่วไปนะคือบ่าวน้อยไปสถานที่ต่างๆทุกหม่องทุกซอกทุกมุม
ครับ
เห็นเบิด แต่เพิ่นว่าบ่มี
บ่มี
บ่ได้มีทุกจุดดอกเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเพิ่นว่า
แสดงว่า มาประเทศไทยแต่ว่ายังอยู่ในถ้ำอยู่ว่าง่ายๆซะ
บ่แม่นบ่น้อยอยากอธิบายแบบนี้คือบางคนเขาก็บ่ฮู้
คือจังได แม่นบ่
ว่าอันนี้เป็นถังดับเพลิง
โอ้
ก็สิคิดว่าเป็นออกซิเจน
ครับครับ
สิคิดว่าเป็นถังน้ำจังซี่นะ
อืม
บ่คิดว่าเป็นถังดับเพลิงเขาบ่ฮู้เด้
ครับผมครับครับ
เนาะก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจเนาะ
ครับ
นะ แต่ว่าคันสิว่าบ่มีนี่บ่ผ่านตาเห็นนี่บ่น้อยบ่อยากเชื่อนะ
เป็นไปบ่ได้แน่นอนนะครับสถานี
ครับบ่อยากเชื่อนะเพราะว่า โครงการหรือว่าตามตึกต่างๆอยู่ประเทศไทยนี่
ครับผม ครับ
ก่อนที่เพิ่นจะสร้าง
ครับ
มีกฎหมายคุ้มครองว่าต้องให้มีถังดับเพลิงทุกจุดทุกหม่อง
ครับผม ครับ
ถ้าบ่มีแม่นเฮ็ดบ่ได้สร้างบ่ได้
แม่นแม่นแม่น
แม่น
ก็คือประเทศไทยแต่ละบ่อนเพิ่นก็มูลค่าการสร้างมันก็หลายอยู่แล้วนะ
คือกฎหมายไทยนี่ คือบังคับให้ใส่เลยนะ
ครับผม
สิ่งนี้มันสิ่งสำคัญถังดับเพลิงนี่สิ่งสำคัญ
ครับ อันนี้เฮาอยู่ไสครับบ่าวน้อย
อยู่สถานีรถไฟ
รถไฟ
กรุงเทพอภิวัฒน์
เทพอภิวัฒน์แน่นอนอยู่แล้วนะ
แม่น ครับ
ระดับ สถานีใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ครับผม
ความปลอดภัยมันต้องแน่นอนอยู่แล้วพี่น้องนะครับหรือว่าได้หลายบอนเลย
แม่น ครับ
ที่ ผมนะหรือว่าบ่าวโนเนาะไปเห็นในสถานีรถ BTS ต่างๆนะครับเพิ่นก็มีเบิด
เจ้าเจ้า
ไปสิให้พาหนุ่มลาวมาเบิ่งนะครับพี่น้องว่าจะเป็นจังได
คือบ่น้อยไปเบิ่งหลายหม่องเลยเด้บ่นุตรวจคล้ายๆแบบว่าไปถ่ายให้
ครับ
คนลาวเขาเบิ่งเนาะเพื่อเป็นแบบอย่าง
อืม ครับผมแม่นๆครับ
อยากให้มันเป็นผลบวกต่อบ้านเฮาเนาะ ก็คือรถเมล์ก็มี
ครับ
นะอยู่บนรถเมล์ก็มี
แม่นๆครับผม
รถแก๊ปที่เฮาเรียกนะ
อืม
บางคันนี่เขาก็ยังมีถังดับเพลิง
ติดบ่แม่นๆๆ
แก๊ปนี่คือบางคนนี่เขาฮักชีวิต
ครับผม
ของเขาเนาะเขาก็จะพกนะเขาจะพกถังดับเพลิงนะ
ครับๆครับผม
แล้วก็อยู่
นี่เห็นบ่ครับผม
นี่นะครับ
นี่ย่างมาเห็นนี่นะพี่น้องครับ
อยู่ตามโดยเฉพาะตามห้าง
อ๋อครับผม
นี่ร้านทุกร้านมีนะร้านขายเสื้อผ้าร้านขายขนมอิหยังต่างๆมีเบิด
ครับครับครับ ครับ
แล้วก็ตามลิฟต์บันไดเลื่อน
ครับผม
หน้าลิฟต์นี่มีเลยสองทางสองทางเพิ่นวางไว้ ไป
ไปครับพี่น้องเนาะสิพามาเบิ่งนะครับหลายๆจุดเลยนะครับเมืองไทยเพิ่น อำนวยความสะดวกนะครับหรือว่ามีการวางแผนนะครับพี่น้อง
ครับผม
เห็นบ่าวนุก็เห็นคนมาคอมเมนต์ในช่องบ่าวน้อยนะครับผมก็ได้อยากถามเพิ่นว่าเขาเว้าแท้บ่นะครับหรือว่า
ครับ
หนุ่มลาวคนนั้นมาแชร์บ่าวน้อยหรือจังไดนะครับบ่าวนุก็
ก็ นั่นแหละเนาะก็คือบ่น้อยก็ได้ตอบเพิ่นไปแล้ว
ครับ แม่นๆๆ
เนาะเพิ่นว่าเพิ่นหม่องเพิ่นเฮ็ดงานบ่มีเพิ่นว่าเนาะ
อืมครับผม
ก็บ่น้อยก็คิดว่ามีแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ฮู้ว่าเป็นถังดับเพลิงหรือเปล่า
เขาอาจจะบ่รู้ ครับผม
หรือว่าเป็น ออกซิเจนเนาะบางคนก็สิคิดว่าออกซิเจนนะเนาะ
อืม ครับครับ
คันคนที่บ่เคยมานะคนที่มาแรกๆเขาสิคิด
นี่แหละเนาะก็เลยว่าจากทายเบิ่งพี่น้องนะครับให้เขาเจ้าฮู้ว่าเออนี่คือการรักษานะครับพี่น้องหรือว่าการวางแผนเนาะของประเทศไทย
ความ บ่แม่นอันความพร้อมของเพิ่น
ครับของพ่อของเพิ่น
ครับ
ที่เพิ่นแบบวางแผนไว้นะครับ เห็นบ่ครับผมพี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะครับ ประมาณนี้ครับผมเห็นบ่แต่ละจุดเพิ่นจะวางไว้เลยครับถังดับเพลิงนะครับ
มี อันนี้ทั้งหน่อยได้นี่มันจะมีทั้งใหญ่อีก
แม่น
สายน้ำก็มี
ครับผม คือบ่ฮู้ว่าบ้านเฮาตอนนี้เป็นหยังนะบ่น้อยแบบ คือไฟไหม้มันหลายจุดเลยตอนนี้นะบ่ฮู้ว่า เกิดหยังขึ้นกับพังบ้านเฮาเนาะ
บางคนก็ว่า คำสาปบางคนก็ว่าเป็นน้ำปี
ครับ อื
ปีนี้เป็นปีมังกร
ม ครับผม
จังซี่นะ แต่ละคนก็ว่าบ่คือกัน นะครับ
หรือว่าอากาศมันร้อนบ่ก็บ่แน่ใจว่าหรือว่าระบบไฟเขาเจ้าบ่ดีบ่
แม่น เนี่ยบ่าวนุเห็นบ่
ครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้พอแล้วพอแล้วครับพี่น้องเอ้ยยังบ่ฮอด10
ถังใหญ่เลย
เมตรพี่น้องพอนะครับ
เห็นบ่ คือตามเสาแบบนี้นะทุกเสาแม่นมีเลย
ครับครับ อ๋อ
ตามเสาแบบนี้ทุกเสามันจะมีเลย นี่ทุกเสานี่ทุกเสาที่เป็นเสานี่แม่นมีทุกเสาเลย
อ๋อทุกเสาเนาะ โอ้พี่น้องนะครับทุกเสาเลยครับ
เพิ่นจะติดไว้บ่เชื่อมาเบิ่งเสานี่
ไปครับพี่น้องนะมาเบิ่ง อยากให้คนที่คอมเมนต์เนาะหรือว่าคนที่บ่เชื่อว่ามีนะ
ครับ
เบิ่งเอามานี่นี่คือถังแท้
ครับผม บ่ต้องมาเบิ่งหม่องบ่น้อยเบิ่งดอกบ่ต้องมาเบิ่งหม่องบ่น้อยมาดอก
ครับครับ อ
ไปเบิ่งอืยู
ม่
ร้านอาหารก็ได้
โอ้ครับผม
อยู่ตามรถเมล์
ครับ
ก็ได้อยู่ตาม ห้างก็ได้
อืมครับผม
แม่นมีเบิดบ่จำเป็นต้องมาบ่จำเป็นต้องมาจุดที่บ่น้อยมาเนาะ
ครับครับ
แม่นมีเบิดแถวนี้นะ เนี่ยครับบ่นุเห็นบ่
นี่ครับพี่น้องเห็นนะ
มีทุกเสาเลย
ครับผม
เห็นบ่ วิธีการใส่ก็บอก ตู้เก็บอุปกรณ์ดับเพลิง นะ คือวิธีการใส่นี่อยู่ติดอยู่ในถังอยู่แล้ว
ครับ
ถามว่าถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินเฮายังสิมาอ่านนี่
อืม
เฮาใส่บ่เป็นแน่นอน
ครับ
แต่คนไทยเขาใส่เป็นเพราะหยังฮู้บ่
อ๋อเขามี
บ่รู้ฮู้ว่าเพราะหยัง
ครับ ยังบ่ฮู้เลยครับบ่น้อย
เพราะว่าเขามีการฝึกซ้อมทุกปี
อ๋อ
ทุกปีนี่เจ้าหน้าที่จะมีการฝึกซ้อม
ครับผม
ทั้งนี้บ่รู้คิดว่าเท่าไหร่ให้เดา
ความแห้งนี่จะได้ด้วยว่า
ราคา
ราคาบ่
ครับ
สักประมาณ 2,000 ไป
ถังหนึ่งนี่60,000 บาท
โห
เติมเทื่อหนึ่งนี่ 6,000 7,000 บาท
60,000 บาทป่ะครับพี่น้อง
แม่น
ป่า
ท่านบอกเพิ่นก็เอาไปฉีดลิ้นตัวฉีดลิ้นบ่ได้เด้
โอ้ครั้งเดียวเลย
ฉีดแล้วมันก็ต้องไปเติมแม่น
เปิดมาครั้งเดียวเลย อ๋อครับผม
ถังหนึ่ง 60,000 บาทนะ
ครับครับ
ฉีดแล้วนี่เติมนี่ 6-7,000 บาทแล้ว
โหเนาะ
มูลค่าของมันสิว่า 2,000 บ่แม่นเด้บ่าวนุ
บ่คิดว่าสิแพงปานนี้เด้ครับ
ถังน้อยๆนี่ แต่ว่าถังน้อยๆ แต่ว่าคุณภาพที่ฉีดออกมานี่
ครับผม
ตอนที่เขาฝึกซ้อม บ่าวน้อยเคยเห็น ครับ เคยเห็นตอนเขาฝึกซ้อม
เห็นบ่พี่น้อง แนมไปก็เห็นอีกแล้วครับทุกคน เห็นบ่
มีทุกเสา มีทุกเสา
มีทุกบ่อนพี่น้อง
มาเสานี่ก็มี
ครับ คือแบบใกล้กันแฮงนะครับผม นี่ นี่ เดินบ่ฮอด 10 เมตรนะครับ เห็นอีกแล้วครับผม อันนี้คือเนาะ ความปลอดภัยนะครับ หรือว่าการจัดเวลาเกิดเรื่องเกิดราวนี่แหละ คนลาวเขาบางคนเขาแบบ เขาอยากฮู้เลยครับบ่าวน้อย
ครับผม
เพราะว่ารถไฟบ้านเฮาน่ะ หรือว่า ขออภัยครับ ถังดับเพลิงหรือว่ากู้ภัยบ้านเฮาน่ะ คือมาช้าเขาว่า
อ๋อ ครับ
บ่าวนุก็ถ่ายคลิปลงเขาว่า เออ เป็นหยังกู้ภัยไทยเขาคือทำงานไวนะครับ เพราะว่าเหตุผลนี้แหละ บ่าวนุอยากให้ฮู้ว่าเพราะเหตุผลนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวนุ
ครับ
เฮาต้องแยกกันระหว่างถังนี่กับกู้ภัย คือถังนี่นี่เพิ่นให้พนักงาน
ครับผม
ที่อยู่ในนี่ใช้
อ๋อ ครับ
แบบว่ากรณีแบบเฮาสิถ่ากู้ภัยอย่างเดียวบ่ทัน
แม่นๆ
บ่ทันการ บ่ทันกิน เฮาต้องซอยตัวเองก่อน ในขณะที่เฮาเอิ้นกู้ภัยอยู่
ครับ
เวลาเกิดเพลิงไหม้นี่ก็ให้ผู้หนึ่งโทรหากู้ภัย ผู้หนึ่งก็แล่นมาจุดๆนี้
อ๋อ
อันนี้คือสำรองเฉพาะคนในหม่องนี้เลย
แต่นี่บ่าวน้อยสงสัยว่าอีหยังอยู่ข้างในนี่มันเป็นสายหยังครับ
อันนี้เป็นสายน้ำ
สายน้ำ
แม่น อันนี้สายน้ำ อันนี้แม่นถัง
อ๋อ ดับเพลิง ถังดับเพลิง
ครับ น้ำนี่แฮงเลยนี่
น้ำก็สามารถใช้ได้
ใช้ได้ น้ำนี่แฮงเลย
นี่แหละบ่าวนุถึงว่าเป็นหยังมันคือรับมือไว
ครับ
เพราะเพิ่นเตรียมมาไว้เด้
แม่น
น้ำมันก็มีไว้แล้ว
อันนี้คือเขาเอิ้นว่าความพร้อมของเพิ่น
แม่นๆ นี่แหละ
เพิ่นเตรียมไว้ อันนี้เฉพาะพนักงานใช้เลยนี่
ครับ ครับ
พนักงานคนเฮาเจ้าค่อยสามารถใช้
แม่นๆ
บ่แม่นว่าถ้าแต่กู้ภัยมาเอาหม่องนี้กู้ภัยเพิ่นก็มีของเพิ่น
ครับผม แม่นๆ
มีรถมาเลยกู้ภัยรถเนาะบางเทื่อมันจะมีรถติดล่าช้า
ครับ
5 นาที 10 นาที
ครับ
มันก็ไหม้ มันก็ลุกลามแล้วเนาะ
อันนี้เฮา
เพิ่นก็เลยมีความพร้อม วางแผนออกแบบแบบนี้มา
ครับผม
ครับ
โอ้ หลายจุดกันเลยนะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
ก็คือเลินแบบ
แค่มีเสาหม่องใดแม่นมีถังหม่องนั้น
แม่นๆ
คิดเอาว่าอยู่สถานีนี่มีจักเสา
โอ้โห น้องบ่จะคิดเลยว่า เฮาแนมไปสินี่จุดหนึ่งแถวหนึ่งนี่ก็ยังประมาณ 10 กว่าเสาแหละครับพี่น้องนะ
ครับผม
แถวหนึ่งนี่เนาะ นี่แถวนี่แม่นเบิดเลยครับ 10 เสา 20 เสาพี่น้องนะครับ
ครับ
30 40 พุ้นแหละ
แล้ว
นับไปฮอด
ถังดับเพลิงยังบ่พอเด้บ่หนู
ครับ
ของเพิ่นนี่มีระบบแบบระบบพ่นน้ำเองเลย
อ๋อ ครับผม อยู่ด้านใดครับ
อยู่บนเลย ข้างบน
อยู่นี่บ่ เพดานนี่บ่
แม่นๆ
อ๋อ
ระบบแบบ
ฉีดน้ำ
แม่น ควันออกเองเลยจังซี่นะ
โอ้
ระบบของเพิ่น
เพิ่นน่าจะต่อน้ำบ่ จังซี่บ่ มี
น่าจะเดินไว้แล้ว
เดินน้ำเนาะ
นะ เพิ่นสกัวไว้แล้ว
ครับ ครับ
สำรองไว้แล้ว ฉีดน้ำ ขนาดตามร้านอาหารเนาะ ตามร้านอาหารที่บ่าวน้อยเคยอยู่ เป็นร้านบ่ใหญ่ดอก เป็นร้านอาหารแบบน้อยๆนี่แหละ
ครับ
เพิ่นยังสร้างฝนเทียม
ฝนเทียม
ฝนเทียมอยู่หลังคานี่ เพิ่นสร้างฝนเทียมอยู่หลังคาเลย
ครับ
เพื่อบ่ให้มันฮ้อนเนาะ บ่ให้มันฮ้อนจนเกินไป
ครับ
นะครับ
บ่าวน้อยมีหยังเนี่ยอยากฝากไว้กับคนที่เขาเจ้าว่ามันบ่แม่นดอกถังดับเพลิงนะ ไปทำงานอยู่ไทยก็บ่เห็นเพิ่นว่า
กะหั้นแหละเนาะ คันอยากฮู้ ครับ กะศึกษาใน Google ก็ได้ หรือใน YouTube ก็ได้ ถ้าหากว่าบ่เป็นที่จะศึกษาใน YouTube หรือว่า Google แนะนำให้อยากเห็น ให้ไปเบิ่งในร้านอาหาร
อ๋อ
หรือว่าตามรถเมล์
ครับผม
หรือว่าตามห้างมี ถ้าว่าอยากเห็น หรือว่าห้องเช่าก็มี
ครับ
ตามตึกตามห้องเช่ามีเบิด
ก็คือมีทุกจุดหั้นนะ เอาง่ายๆ ว่าความพร้อมบ้านเพิ่นเนาะ
ครับผม
มีทุกจุด แล้วก็พร้อมที่จะสกัดเวลาเกิดอัคคีไฟ
ครับ
ต่างๆ นะครับพี่น้องนะ
ครับ
นี่แหละครับผมเนาะ ไผบ่เชื่อกะเบิ่งตามนี้นะครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
มีหลากหลาย เดี๋ยวบ่าวนุสิถ่ายเบิ่งอีกจักเล็กจักน้อยพี่น้องนะครับ ว่ามีหลายส่ำใดนะครับผมไปครับพี่น้อง
ครับ
ไปเบิ่งบรรยากาศ หรือว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ
แม่นเนาะ
นี่ครับผมพี่น้องครับผมเนาะ นี่คือนี่แหละ ถังมันจะมีจุดหลายๆ จุดนะครับ แบบว่าแต่ละที่นะครับผม นะ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ไปร้านนี่ก็เห็นอีกครับ คืออยากให้เบิ่งนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือถือว่าสิเฮ็ดบ่ได้คือบ้านเพิ่น แต่ว่าอยากให้บ้านเฮาแบบว่าเห็นว่าความล้ำสมัยนะครับ ของประเทศเพิ่นนะครับผม ที่ผมถ่ายให้เห็นก็บ่แม่นสิว่าบูลลี่นะครับ บ้านตัวเองเนาะ แต่ว่าอยากให้เบิ่งว่า เพราะเหตุผลนี้นะครับ ความพร้อมนะครับ ประเทศไทยเพิ่นวางแบบนี้นะครับ ผมจัดวางแบบนี้เนาะ แต่ละที่นะครับผม มันจะมีถังดับเพลิงนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถเมล์นะครับ ในสถานีรถเมล์ หรือว่าตามถนนหนทางพี่น้อง ก็จะมีหัวอันที่ว่าฮับน้ำประปานะครับพี่น้อง ฮับน้ำเนาะ ที่แบบว่ารถดับเพลิงเขา เวลาเขาเกิดเหตุนะครับ เขาจะไปเอาน้ำอยู่จุดนั้นนะครับพี่น้อง นี่คือสถานีกลางบางซื่อนะครับผม นี่เนาะ พาคนที่ว่ามีแท้บ่นะครับผม ถังดับเพลิงนะครับ ผมก็พามาเบิ่งนะครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มีทุกจุดนะครับผม ย่างมาก็เห็นเนาะ คือแบบหาง่ายนะครับพี่น้อง หาง่ายแฮงเนาะ นี่ครับ คือแบบความปลอดภัยเพิ่นแบบเห็นแบบ โอ้โหเนาะ ถือว่าการจัดวางเห็นบ่ครับ เฮาแนมไปนี่ก็เห็นนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดนี่ จะมีถังนะครับผม นี่ครับผม ถังใหญ่อีกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่เนาะ นี่ก็คือถังใหญ่นะครับ เก็บอุปกรณ์เนาะ อันนี้คือมีน้ำนะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดเราจะเห็นเลย อันนี้คือใกล้กับเคาน์เตอร์นะครับพี่น้อง ใกล้กับเคาน์เตอร์เนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกครับผมเนาะพี่น้องเอ้ยนะครับ หลายๆ จุดเลยนะที่เลินแบบ
ไปถ่ายอยู่ลุ่มนะ
เลินไปนี่ทุกจุดก็มีครับพี่น้องเอ้ยนะครับ ยอมรับเลยว่า การวางแผนนะครับผม เห็นบ่ครับพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้วครับผม เลินมาฮอด 10 เมตรนะครับ เจอตลอดเนาะ นะครับผมเนาะ บรรยากาศก็ประมาณนี้
ชานชาลาหมายเลข 1
นี่ บ่าวนุเชื่อว่ามีแน่นอนพี่น้อง นี่ ในบ่อนนี้นะ เพราะว่าแต่ละเสานะเพิ่นจะวางไว้เลยครับ เห็นบ่พี่น้อง แต่ละเสานะเพิ่นมีเบิดเนาะ อันนี้ต้องยอมรับนะครับ ว่าเขาเจ้าวางแผนไว้ดีๆ นะครับ แต่ละบ่อนแต่ละบ่อนเนาะ เวลาเกิดเรื่องเกิดราวนะครับ เวลาเกิดไฟไหม้นะครับผม หรือว่าอัคคีภัยเนาะ เพิ่นก็ยอมรับเลยว่าเพิ่นจะรับมือไวนะครับ เพราะว่ามีเพิ่นเตรียมไว้แล้วนะครับผม เรื่องของถังนะครับ อันนี้บ่แม่นว่ามาให้เบิ่งเพื่อหยังพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางเนาะ เพื่อเป็นแนวทางในการรับมือนะครับผม เผื่อบ้านเฮาอยากนำใช้นะครับ อันนี้นี่จะมีอีกพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ก็มีอีกพี่น้องจุดหนึ่งนะครับ มาบ่ฮอด 10 เมตรพี่น้องเนาะ เจออีกแล้วครับผม นี่ครับ เห็นบ่ โอ้โห แต่ละเสาเนาะ เจออีกแล้วครับผม เจออีกแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอเคครับทุกคนนะครับ คลิปนี้เนาะ ผมก็พามาเบิ่งนะครับ มีคนที่เขาคอมเมนต์บ่าวน้อยนะครับพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่าวนุอยากให้เขาเบิ่งว่านี่คือถังดับเพลิงอีหลีนะครับผม เขาว่าเขาบ่เคยเห็นพี่น้อง เขาอยู่ประเทศไทยแต่เขาบ่เคยเห็น หรือว่าเขาบ่ฮู้ว่าอันนั้นคือถังดับเพลิงพี่น้อง หรือเขาคิดว่าเป็นสายน้ำธรรมดา หรือแบบ หรือว่ามันบ่แม่นถังดับเพลิงคือเขาว่านะครับพี่น้องนะ เขาคิดว่าบ่แม่น แต่ว่าอันนี้คือ เห็นบ่ครับผม นี่นะ ถ้าว่าอ่านภาษาไทยได้คือสิฮู้ว่าอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับผม นี่ มีถังนะครับผมเนาะ มีถังแล้วก็มีท่อน้ำนะครับ นี่นะครับผม ที่เพิ่นน่าจะมีน้ำนะครับ เวลาเกิดอุบัติเหตุต่างๆ เนาะ ก็จะเปิดน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ ฉีดนะครับผม โอเคครับทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับผม